ที่ฮันนีมูนค่ะ อันนั้นยังไม่ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นทริปเซอร์ไพรส์เฉยๆเซอร์ไพรส์เฉยๆยังไม่ได้ไปฮันนีมูนค่ะยังไม่ได้
เซอร์ไพรส์นี่คืออะไรยังไงคะพี่
คือครบรอบแต่งงานกัน1เดือน แต่งงานกัน1เดือนก็เลยทำเซอร์ไพรส์เพราะว่า1เดือนที่ผ่านมานี้ก็คือแบบ ไปไหว้ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปฮันนีมูนเลย แล้วก็งานก็ยุ่งกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องมีสีสันบ้าง ต้องมีอะไรแปลกใหม่บ้าง ถึงจะไม่ได้ไปถึงต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง
อันนี้ฝ่ายไหนเซอร์ไพรส์
ค่ะค่ะ
เออมีโอกาส
<laughs> ไม่เขินดีใจมากเพราะในที่สุดหลอกหมอได้
เออ
<laughs> ไม่ปกติเขาเป็นคนเซอร์ไพรส์ทางไงแล้วก็ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะช่วงหลังนี้คือเป็นคนเก็บความลับไม่อยู่อ่ะคืออาจจะเป็นไปได้ที่เราสนิทกันมากจนแบบว่าพูดกันทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าแบบไม่เก่งแล้วอะเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้ก็แบบ โอ้ยกดดันมากเป็นอาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ ได้ไปเที่ยวไปไม่ได้ไปเที่ยวไหนพิเศษเลยค่ะ ก็คือไปหา โรงแรมที่นอนสบายๆแล้วก็นั่งคุยกันสองคน แล้วก็ลงไปทานอาหาร แล้วก็ไปเดิน เล่นในถนนในกรุงเทพเนี่ยเอาจริงๆ เพราะว่าตัวเราเองก็ไม่ค่อยได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็กลายเป็นว่าเราทั้งสองคนก็ได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่แล้วก็
คือเหมือนเปลี่ยนที่นอน
เหมือนเปลี่ยนที่นอนเหมือนไปเปลี่ยนบรรยากาศจ้ะจริงๆ
คือในกรุงเทพเลยใช่ไหมคะ
ในกรุงเทพค่ะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปต่างจังหวัดเลยจ้ะคือเอางี้ดีกว่าคือเราสองคนไม่ได้ใช้เวลาอยู่กันแบบเต็ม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 วันโดยที่แบบไม่มีงานไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเป็นเดือนแล้ว แล้วก็สงสารหมอเหมือนกันเพราะว่าตัวหมอเองก็ต้องทำงานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของเขาด้วยใช่ไหมคะอย่างเราเรายังมีเวลาแบบ บางวันเรายังได้พักบ้างแต่ตัวเขาไม่ได้พักเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากแบบทำเซอร์ไพรส์ให้เขาแบบ คือแทนที่จะไปทานร้านอาหารอย่างเดียวก็แบบเออไปเปลี่ยนที่พักกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ของขวัญอะไรให้ไหมคะพี่
มีเซอร์ไพรส์ของขวัญอะไรบ้างไหม อยู่นิ่งกันเลย เพราะว่าเราตื่นเต้นกับชีวิตใหม่ของเรามากจริง ๆ แล้วเราก็มีความสุขกันมากค่ะก็เลยแบบไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นความเคยชินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยพาไปเปลี่ยนบรรยากาศ
แต่ก็มีลุ้นใช่ไหมคะพี่
มีแบบว่าไปขอพรเลยให้ไหม
ยังค่ะยังไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่า ตอนนี้ก็ลุ้นอย่างเดียวว่า คุณพ่อคุณแม่ข้างบนจะส่งมาให้ <laughs> เหมือนเรากลับมาได้เจอกันมั้ง ตอนนี้ก็ลุ้นลุ้นอย่างเดียว เพราะยังไงธรรมชาติก็น่าจะดีที่สุดสำหรับเราสองคนเราจะพยายามค่ะ แล้วก็คงเป็นอะไรที่วิเศษแล้วก็miracle มากถ้าเกิดตัวทาแบบมีได้เองโดยที่ไม่ต้องแบบปรึกษาหมอหรือพึ่งใครเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าณวันนี้คือตัวเราเองแบบ เราก็คือเพิ่งหายจากการป่วย แล้วก็ คือถามว่า มันจะง่ายคือเราพร้อมคือตัวเราอะจิตใจทุกอย่างพร้อม แต่ด้วยร่างกายเราก็ต้องการให้ น้องเกิดมาสมบูรณ์แล้วก็ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะฉะนั้นตัวเองก็ต้องพร้อมแล้วเหมือนเพิ่งแบบ สดสดร้อนๆจากการเหมือนหายหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยังแบบ จะมีน้องเลยก็ ลุ้นค่ะลุ้นฝากด้วยนะคะ <laughs>